รีวิว เสือ หลังดูจบมาปวดหัวเลย ไหนว่าเสือไม่เห็นสักตัวทุยไม่ใช่มีคนมาคอมเมนต์เล่นมุกกับผมไงผมแบบเอ้ยหลังดูจบโหโคตรเดือดอ่ะมีคนมาคอมเมนต์ไหนพี่ผมเห็นแต่คนไม่มีเสือเลยนี่ไงสี่เสือ ซึ่งก่อนจะไปรับชมรับฟังกันขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArTIST กันด้วยนะครับมาลุยกันเลยต้องบอกว่าโอ้โห มึงเอ้ยกูโคตรตื่นเต้นกูโคตรชอบต้องใช้คำว่าโคตรชอบนี่คือหนังที่ OatArTIST โหยหามาทั้งปีนี่แหละหนังที่ต้องการคือแบบหลังจากซูเปอร์แมนใช่ไหมไอเจมส์กันมันทำให้ผมชอบและลืมช่างแม่งแซ็กสไนเดอร์ไปเลยแล้วต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องเสือเนี่ยมันทำให้ผมลืมไอ้ธี่หยด3ท่าแร่หรือหนังไทยก็ตามแต่ที่มีมาต้นปีเนี่ยลืมแม่งทิ้งหมดเลยครับมาแบบโอ้โหโคตรรักเรื่องเสือคือแม่งเหมือนเติมเต็มความรู้สึกขาดหายแอคชั่นของปีนี้ไปอ่ะ ดูหนังมาเวลปีนี้แม่งยังไม่แอคชั่นเดือดเท่าภาพยนตร์เรื่องเสือใครจะว่าอะไรยังไงผมไม่สนครับแต่แบบโอ้โหกูโคตรรักคือแอคชั่นมึงเดือดจริงมึงแบบแล้วแอคชั่นแบบมันเหมือน long take อะโคตรยาวอะแล้วแบบ CG แบบดีจัดมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหนังไทยมึงก็ทำ CG ดีได้นี่หว่าหรือรวมไปถึงแบบถ้าด้านเนื้อหาเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆมันอาจจะเรียบๆไม่มีอะไรมากไม่ได้มีหักมุมอะไรนู่นนี่นั่นแต่คือแบบโอ้ฉากแอคชั่นแม่งทำให้กูลืมไปเลยไอ้พวกนั้นอะแล้วมันมาเติมเต็มความรู้สึกที่ผมต้องการคือบอกจริงๆว่าก่อนหน้านี้ผมหวังกับท่าแร่หวังกับธี่หยด3แตกและเฮลครับแต่พอมาเรื่องนี้เดี๋ยวเฮ้ยแม่งดีว่ะว่าที่100ล้านเรื่องต่อไปของภาพยนตร์ไทยอย่างแน่นอนคือผมยกให้เป็นแบบหนังแห่งปีอีกเรื่องนึงนะคือเดี๋ยวมีคนทักบอกพี่ปีนี้มีหนังไทยเข้ากี่เรื่องเองมาหนังแห่งปีมันใช่หรือเปล่าใช้คำพูดถูกหรือเปล่าคือดูแล้วสนุกอ่ะชอบผมจะให้10เต็ม10ยังได้เลยแต่ว่าอาจจะหักเรื่องเนื้อเรื่องที่มันเรียบๆเพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆก็เหมือนเน้นแอคชั่นเน้นมันอย่างเดียวนะเราก็เลยให้ไปที่9เต็ม10พอ เดี๋ยวมีดราม่าพี่ให้คะแนนไม่ดีหรือเปล่าก็หักให้แล้วนะให้9เต็ม10พอแม้จะอยากให้10ไอ้กูให้10แล้วกันพูดเลยตัวเองเนี่ยเอาเป็นว่าหลังจากเนี้ยรีวิวกันมาพอแล้วท่านผู้ชมก็แบบโหแม่งเปิดมา OatArTIST แม่งเดือดเลยว่ะต่อมาก็ขอคุยเกี่ยวกับตัวละครเสือแล้วกันซึ่งมีทั้งหมดกี่ตัวละครอ่ะมีเสือ4คนแล้วก็ตัวละครเสริมหลักๆอีก3ตัวอ่ะตัวละครแรกเนี่ยขอพูดเกี่ยวกับเสือฝ้ายเสือฝ้ายเนี่ยปกติในจักรวาลขุนพันธ์ถูกไหมจะรับบทโดยผู้พันเบิร์ดแต่ทีนี้เนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนนักแสดงเพราะว่าผู้พันเบิร์ดเนี่ยเขาเป็นทหารยศใหญ่ครับพอเป็นทหารยศใหญ่ปุ๊บมีเรื่องไอ้ไทยกับเขมรทำให้ชื่อเสียหน้าตายศของแกเนี่ยคือมันไปเล่นหนังเป็นบทเป็นโจรไม่ได้แล้วไงคือบริบทและภาพลักษณ์เนี่ยมันจะดูไม่ดีมันไม่เหมาะสมก็เลยมีการ recast กลายเป็นพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์มารับบทแทนนั่นเองครับหรือรวมไปถึงภาคนี้เนี่ยมันก็เป็นการย้อนอดีตเนาะซึ่งมันก็เลยแบบสมเหตุสมผลแล้วเว้ยเสือฝ้ายของเราไม่ได้แบบมีดูมีอายุเยอะเหมือนขุนพันธ์พอมาเป็นฉากย้อนอดีตก็ ให้พี่ทางพี่เวียเนี่ยมารับบทเสือฝ้ายแทนผู้พันเบิร์ดไปเลย ซึ่งตรงนี้โอเคไม่ติด เพราะว่าพี่เวียของเราเนี่ยเล่นดีมาก คือกูออกมาจากโรงกูเบียวจัดอะวาโทโนอะมะมะวาวาตุ้ม ไม่อย่างกับฮาคิราชัน ถ้า skill คาถานี้นะไม่มี cooldown นะผู้ชมผมบอกเลยว่าตัวร้ายเนี่ยตายห่างแต่10วิแรกของหนังนะครับ บอกเลยว่า โคตรเท่บทเนี้ยซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะเกี่ยวกับตัวละครอย่างเสือมเหศวร เสือมเหศวรเนี่ยรับบทโดยมาริโอเมาเลอร์เนาะซึ่งต้องบอกเลยว่า จากที่ชอบอยู่แล้วก็ชอบไปอีกก็คือหลังจากออกมาจากภาพยนตร์ก็คือผมเอาสร้อยพระที่ห้อยอยู่นะไม่ใช่พระมเหศวรหรอกอันนั้นเรือนเอ้ยองค์ละเป็นล้าน ผมห้อยท้าวเวสสุบรรณน่ะก็เอามาอมแทนไปเลย คือเบียวแล้วตอนเนี้ยคืออินจัดดูจบเลยอินจัดไหนจะเป็นแบบอมพระมเหศวรแล้วแบบกระสุนมันยิงไม่โดนหลบระเบิดได้อีก อันนี้ไม่ spoil เนาะคือแบบมันเบี่ยงเบนได้อะหรือรวมไปถึงมีความไวดุจลิงลมโอ้โหแม่งโคตรเท่อะตัวละครนี้ยังมีความฉลาดอีกนะคือมันเป็นเหมือนการรวมระหว่างโทนี่สตาร์คไอรอนแมนความเร็วของเดอะแฟลชมันก็ไม่ถือว่าเร็วมากเหมือนแบบมีไหวพริบดีหลบอะจุ๊บจับจุ๊บจับไหนจะเป็นการเบี่ยงเบนกระสุนได้อันนี้ก็โอ้โหเป็นความสามารถที่ค่อนข้างขี้โกงพี่แกนี่เป็นตัวแบบ defense น่ะตัวป้องกันน่ะเป็นโล่ protect ให้เพื่อนน่ะเรียกได้ว่าเป็นสายแท้งอะว่าง่ายๆตัวละครนี้แต่ก็มีความฉลาดไปในตัวแต่สิ่งที่น่าเสียดายสำหรับตัวละครของเสือมเหศวรเนี่ยคือ skill ด้านการประดิษฐ์หรือชาญฉลาดของพี่แกเนี่ยไม่ค่อยโชว์สักเท่าไหร่ในภาคนี้คือถ้าโชว์เยอะเนี่ยเด็กกลบเสือตัวอื่นหมดนะครับผมก็เลยเข้าใจตรงนี้ก็เลยไม่อะไรกับมันมาก ส่วนต่อมาเนี่ยเสือใบครับพี่เป้อารักษ์ของเราผมดูจบมาผมก็เบียวตัวละครนี้เหมือนกันก็คือแบบนะโมพุทธายะเช ยิงกระสุนเทแม่งโค้งอย่างกับยอนดูอ่ะผมมองว่าไอ้กระสุนนะโมพุทธายะเนี่ยตัวละครนี้แม่งคือยอนดูจัดๆอ่ะ คือไอ้ยอนดูมีศรใช่ป่ะไอ้นี่มีปืนนะโมพุทธายะเว้ยกระสุนโคตรต้องเรียกกระสุนโคตรคือแบบโคตรโคตรดีโคตรเท่แล้วผมบอกเลยว่า CG ตัวละครนี้น่าจะเป็นอาวุธของมันไอ้กระสุนโคตรเนี่ยน่าจะเป็น CG ที่ดีที่สุดในเรื่องเลยสำหรับผมคือมันมีการแบบโอ้โหคือกูนับถือใจคนตัดต่อคือมันจะต้องมีแบบโอ้โหแบบ layer ในการตัดสักเท่าไหร่วะผมว่าแม่งเป็นแบบฝอยๆเลยอะแบบรูปไข่ปลาเลยอะในการตัดต่ออะคือแบบสุดยอดนับถือ CG คือดีมากแล้วตัวละครเสือใบก็สมชื่อเนาะคือแบบเป็นเสือใบก็แอลสาวไปทั่วซึ่งตัวละครนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าผมชอบอีกตัวละครนึงตัวละครต่อไปที่พูดเลยเสือดำครับที่รับบทโดยโตโน่ภาคิน นักแสดงคนนี้อาจจะมีดราม่าต่างๆนานาที่นิสัยนักแสดงอาจจะเราไม่พูดถึงมันแล้วกันแต่ว่าโอ้โหการแสดงพี่แกนี่คือแสดงเป็นตัวเองอ่ะคุณโคตรชอบเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในสี่เสือเลยคือแม่งตลกคือหน้าพี่แกแม่งอื่นแล้วเล่นบทตลกได้แบบ <laughs> สุดยอดหรือรวมไปถึงพลังของพี่แกก็อะไรอ่ะโอ้โหจบมาผลก็เบียวเหมือนกันวีน่าสันตุโอ้โหเสกให้แบบกระสุนกลายเป็นผงวูบหรือจะเป็นพลังที่แก หนังเหนียวคงกระพันแรงเยอะอย่างลูกเคสโอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดยอดตัวนี้แล้วผมชอบแบบฉากที่แม่งมีการเถียงวาทะกับทางด้านของเสือใบอ่ะเสือใบกับเสือดำคือกัดกันเพราะว่าจะแย่งรสลินนะซึ่งผมชอบมากเป็นอะไรที่แบบมันมีฉากที่สองตัวนี้มันทะเลาะกันจนแบบอันนี้ไม่ถือว่า spoil นะคือทะเลาะกันเพื่อจะแย่งผู้หญิงแล้วทีนี้แบบเกิดอะไรบางอย่างขึ้นแล้วไม่ ขำกันลั่นโรงเลยซึ่งมันหนังไทยแม่งหายากสำหรับผมที่แบบมันจะมีช็อตแบบนี้สำหรับผมที่ดูโรงภาพยนตร์มานะคือแบบโอ้โหคนเต็มโรงคนแม่งอินคนแม่งว้าวคนแม่งขำนู่นนี่นั่นคือโดยรวมแม่งคือดีจะจัดสี่เสือนี่สี่นักแสดงถ่ายทอดออกมาได้ดีอย่างมากหรือรวมไปถึงตัวละครอย่างโรสลินซึ่งก็โอ้โหแม่งอย่างกับนาตาชาโรมานอฟฉบับเวอร์ชั่นไทยเป็นคนที่รวบรวมสี่เสือมารวมทีมเดียวกันหรือรวมไปถึงความสามารถของพี่แกในการทักษะการต่อสู้เนาะซึ่งตัวละครนี้ไม่มีอะไรมากส่วนตัวละครต่อมาเนี่ยก็เป็นหลวงประสานซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มาสู้กับสี่เสือเนาะเห็นในตัวอย่างกันแล้วซึ่งพลังของพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเวอร์แต่ผมรู้สึกว่า ตายง่ายไปหน่อยไหมแต่กว่ามันจะตายมัน ก็นานอยู่นะจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยผู้กำกับแม่งดีว่ะคือถ้าเป็นหนังไทยบางเรื่องอาจจะแบบเอ้ยสู้ไฟเดียวจบแล้วโอ้โหสู้กับหลวงประสานแม่งสู้ประมาณ 3-4 ไฟอ่ะจนแบบเฮ้ยมึงจบได้ยังวะเฮ้ยมึงแพ้ได้ยัง ซึ่งแบบมันเป็นคำถามเงี้ยถึงแม้ตัวละครมันดูมีฤทธิ์เดชเยอะแต่ก็ตายง่ายแต่ก็เป็นจุดที่ตายแล้วแบบอย่างน้อยมันก็ตายง่ายก็จริงแต่กว่ามันจะตายมันก็มีอะไรให้คนดูรู้สึกแบบทดแทนกันไปนะส่วนตัวละครต่อมาเนี่ยเกี่ยวกับจอมพลเลิศบอกเลยว่าแบบเสียดสีสังคมในอดีตไทยอย่างมากเกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับอำนาจต่างๆนานาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันแสดงให้เราเห็นเลยว่าทุกคนเว้ยไม่ว่าจะรัฐบาลไม่ว่าแต่โจร เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอมีหยินมีหยางคนเราไม่มีใครขาวไม่มีใครดำครับทุกคนล้วนเป็นสีเทามีความดีและความชั่วในตัวทุกคนล้วนทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนเอาความเห็นแก่ตัวเป็นหลักเรื่องนี้คือแบบโอ้โหถึงแม้มันจะสอดแทรกมาน้อยนะแต่ผมบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดพูดมากไม่ได้เพราะมันโยงไปประวัติศาสตร์ไทยต่างๆนานาจนผมพูดแล้วผมแบบแม่นแบบสุดยอดอะลองไปหาอ่านเอานะพอเรื่องนี้เสียดสีแบบสุดๆอะ โดยท่านผู้ชมนะที่คิดจะไปดูในโรงภาพยนตร์ดีไหมรอเข้า Netflix ดูไหมกูกราบเถอะไปดูในโรงครับโคตรได้อรรถรสโคตรสนุกคุ้มค่าตั๋วนี่แหละหนังที่ไอ้เจมส์กันมันเอ้ยแม่งคนละเรื่องหนังที่พี่โขมก้องเกียรติทำสุดยอดยกนิ้วโป้งให้สุดยอดคงบอกเลยว่าชอบให้100 เต็ม 10เลยอ่ะชอบคืออินจบมาแล้วกูเบียวกูจะวาโทโนอามามะวาวาใส่คนดูแล้วตอนนี้คือแบบสุดยอดคือไปดูเถอะนะเพื่อคนที่คุณรัก MajorCineplex ก็ เชิญไปดูก็ขอบคุณมากจริงๆคือคุ้มค่าตั๋วว่ะโคตรรักคือไม่เคยแบบรีวิวเรื่องไหนแล้วแม่งอินแล้วแบบพูดไม่หยุดขนาดเนี้ยคือชอบอ่ะเหมือนชีวิตกูขาดหายคำว่าฉากแอคชั่นน้อยคือขาดหายไปแล้วเรื่องนี้มาเติมเต็มสีสันให้ชีวิตคือดี ดีเลิศประเสริฐก็แนะนำให้ไปรับชมกันไป ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สุดยอดนะ ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างจุใจนะครับ ผมพูดผิดพลาดประการใดไม่โดนใจตรงไหนอะไรยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สาธุอายุวัณโณสุขังพลังสวัสดีครับนะโมพุทธายะโอ้ยโอ้ยเบียวอีกแล้ว